สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอรวรรณ พลภักดีค่ะ เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด เรื่องกาพย์ยานีลำนำ สิบเอ็ด คำจำได้ง่ายหรือกาพย์ยานี สิบเอ็ด นั่นเองค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันนะคะ มีนักเรียนคนใดรู้จักกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันบ้างไหมคะ ถ้ายังไม่มี เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับคำว่ากาพย์กันก่อนนะคะ คำว่ากาพย์เป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีกำหนดคณะและสัมผัส กาพย์มีหลายชนิด เช่น กาพย์ยานีสิบเอ็ดและกาพย์ฉบังสิบหกค่ะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าคำว่ากาพย์คืออะไร ต่อไปเรามาเข้าเรื่องกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันดีกว่าค่ะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดคือคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีการกำหนดคณะบังคับสัมผัส กาพย์ยานีได้ชื่อว่ายานีสิบเอ็ดเพราะจำนวนพยางค์ในสองวรรคหรือหนึ่งบรรทัดรวมได้สิบเอ็ดพยางค์ กาพย์ยานีสิบเอ็ดมีลักษณะโครงสร้างของฉันทลักษณ์ดังนี้ เริ่มจาก จำนวนคำมีอยู่สองส่วนคือ หนึ่งบาทมีสองวรรค วรรคหน้ามีห้าคำ วรรคหลังหกคำ รวมเป็นสิบเอ็ดคำ หนึ่งบทมีสองบาท บาทละสองวรรค รวมเป็นสี่วรรค นักเรียนคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ถึงจำนวนคำของการแต่งกาพย์ยานีกันแล้ว ต่อไปครูมีแผนผังตัวอย่างจำนวนคำของกาพย์ยานีสิบเอ็ดมาให้นักเรียนได้ดูและเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในตัวอย่างนี้ ในบรรทัดแรกเราเรียกว่าบาทเอก ส่วนบรรทัดที่สองเราเรียกว่าบาทโทค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะโครงสร้างของฉันทลักษณ์กันต่อเลยดีกว่าค่ะ โครงสร้างของฉันทลักษณ์ต่อไปคือสัมผัสบังคับของกาพย์ยานีสิบเอ็ดค่ะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดมีสัมผัสบังคับดังนี้ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่สามของวรรคสอง ต่อไป คือคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม ต่อไป คือคำสุดท้ายของวรรคที่สามสัมผัสกับคำที่หนึ่งหรือสามของวรรคที่สี่ และสุดท้ายคือคำสุดท้ายของแต่ละบทสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทถัดไป นักเรียนคะ ต่อไปเรามาดูแผนผังกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันบ้างนะคะ แผนผังกาพย์ยานีสิบเอ็ดประกอบด้วยบทที่หนึ่งสัมผัสระหว่างบทและบทที่สองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันไปแล้ว ต่อไปครูมีบทกาพย์ยานีสิบเอ็ดมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ใครใครในโลกนี้ ต้องการมีที่อาศัย ก่อร่าง สร้างบ้านไว้ ด้วยแรงใจ และแรงกาย บ้านเมืองจะดำรงความมั่นคงไม่เสื่อมคลาย สำเร็จสมมุ่งหมาย ด้วยแรงรัก สามัคคี นักเรียนคะ วันนี้นักเรียนคงได้รับความรู้ไปพอสมควรเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ
เรามาสรุปความรู้กันค่ะนักเรียน สรุปความรู้กาพย์ยานีสิบเอ็ดบาทหนึ่งมีจำนวนสิบเอ็ดคำคือวรรคหน้ามีห้าคำวรรคหลังมีหกคำ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม คำสุดท้ายของวรรคที่สามจะสัมผัสหรือไม่สัมผัสกับวรรคที่สี่ก็ได้นั่นเองค่ะนักเรียน มาทำใบงานลงในสมุดกันค่ะนักเรียน ให้นักเรียนแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดจำนวนสองบทในหัวข้อธรรมชาติคืออะไรตัวอย่างมาดูน้ำฝนหยาดธรรมชาติคืออะไร มีทั้งลำธารใสอีกป่าไม้น่าชื่นชมแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดกันได้เลยค่ะนักเรียน จบหน่วยการเรียนรู้แล้วค่ะอย่าลืมฝึกอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะนักเรียนพบกับครูเอใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ